เวลาจะพูดถึงคุณผู้ชายที่หน้าตาดี หรือว่าคุณผู้ชายที่มีความเป็นพ่อบ้านช่วยเลี้ยงลูกทำงานบ้านรักครอบครัวอย่างนี้ เขาจะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นกันยังไงบ้างนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำศัพท์วัยรุ่นต่างๆ ที่พูดถึงคุณผู้ชายทั้งหลายเป็นส่วนใหญ่ ก็เป็นทางที่ดีแหละ เพราะว่าเป็นค่านิยมที่ใครๆก็อยากจะให้เป็นเช่นนั้น แต่ก็มีบางคำที่ความหมายไม่ดีที่วัยรุ่นเขาเอาไว้ซุบซิบนินทากันด้วยครับ จะมีคำว่าอะไรบ้างลองมาฟังกันครับ เริ่มจากคำแรก อิเกเมง อิเกเมง แปลว่าหนุ่มหล่อ ก็น่าจะเคยได้ยินบ้างแหละเนาะ คำว่าหนุ่มหล่อหรืออิเกเมงในที่นี้มักจะหมายถึงคนที่รูปลักษณ์โดยเฉพาะหน้าตานะดูดี มักจะใช้เป็นคำวิเศษขยายอาชีพต่างๆ ที่มีพนักงานหนุ่มหน้าตาดี อย่างเช่น อิเกเมงไฮยู อิเกเมงไฮยู แปลว่านักแสดงหนุ่มหล่อ หรืออาจจะใช้ขยายจูกักเซ ที่แปลว่านักเรียนม.ต้น ก็เลยกลายเป็นอิเกเมนจูกักเซ นักเรียนหนุ่มหล่อม.ต้น แต่ว่าอันนี้ search มาจาก Google นะ แล้วมันขึ้นมาเป็น suggestion ขึ้นมา แล้วก็มีรูปให้เต็มเลย ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงบ้าอิเกเมนจูกักเซกันนะครับ คำว่าอิเกเมนเนี่ยมาจากสองคำรวมกันคือคำว่าอิเกเตรุ อิเกเตรุ ซึ่งเป็นสแลงที่แปลว่าใช้ได้พอไปได้ กับคำว่าเมนซึ เมนซึ ที่แปลว่าผู้ชายหรือไม่ก็เมน เมนที่แปลว่าหน้าครับ เลยกลายเป็นอิเกเมน ที่ญี่ปุ่นเนี่ยบางทีจะมีการเล่นมุกตลกๆที่ใช้คำว่าเมนลงท้ายด้วย ถ้าพูดถึงคำว่าเมนลงท้ายเนี่ยอาจจะนึกถึงราเมงกันหรือเปล่าครับ ผมก็มีครั้งหนึ่งไปกินราเมงกับเพื่อนคนญี่ปุ่น แล้วเขาก็สอนมุกนี้ให้ครับ คือราเมง แล้วก็ชี้ไปที่ราเมง เสร็จแล้วก็ชี้ไปที่อีกจานหนึ่งแล้วก็บอกซึเกเมง ซึ่งเป็นซึเกเมง หรือว่าหมี่ที่ dip กับซอสกิน แล้วก็ชี้ไปที่ตัวเขาเอง แล้วก็พูดว่าโบกุอิเกเมง ซึ่งแปลว่าราเมง ซึเกเมง ส่วนผมอิเกเมน แปลว่าผมหล่อนั่นเองครับ ใครจะเอาไปเล่นกับเพื่อนบ้างก็ได้ ก็ลองจำไปใช้ดู ราเมง ซึเกเมง อิเกเมงครับ ต่อไปเป็นคำตรงข้ามของคำว่าอิเกเมน ก็คือคำว่าบูซาเมน บูซาเมน แปลว่าหนุ่มหน้าตาบ้านๆ คือแค่อาจจะไม่ตรงสเปคหลายๆคน แค่นั้นก็ได้ คำว่าบูซาเมนมาจากการรวมกันของคำว่าบูไซกุ บูไซกุ แปลว่าใช้ไม่ได้ บ้านๆ กับคำว่าเมนซึ เมนซึ ที่แปลว่าผู้ชาย หรือไม่ก็เมน เมน ที่แปลว่าหน้า ก็เลยกลายเป็นบูไซกุนะเมนซึ หรือบูซาเมนนั่นเองครับ แล้วก็มีขั้นกว่าของคำว่าบุซาเมนก็คือคำว่าคิโมเมง คิโมเมงแปลว่าหนุ่มหน้าตาไม่ดีหนุ่มหน้าตาแย่คือหมายถึงคนที่หน้าตาแย่อาจจะดูแล้วรู้สึกไม่ชอบน่ากลัวอะไรอย่างนี้คำนี้ถือเป็นคำด่าที่แรงพอสมควรครับก็ไม่ควรจะใช้เท่าไหร่ คำว่าคิโมเมนเนี่ยมาจากคำว่าคิโมจิวารุย คิโมจิวารุยที่แปลว่ารู้สึกไม่ดีรู้สึกขยะแขยงกับคำว่า เมนซึ เมนซึที่แปลว่าผู้ชายก็เลยกลายเป็นคำว่าคิโมเมนหรือหนุ่มหน้าตาไม่ดีครับแล้วก็มีอีกคำหนึ่งที่อาจจะต่างไปสักนิดนึงจากบูซาเมนที่แปลว่าหนุ่มหน้าตาบ้านๆแล้วก็คิโมเมนที่แปลว่าหนุ่มหน้าตาไม่ดีน่าจะเป็นขั้นสุดเลยแหละก็คือซาเกเมง ซาเกเมง แปลว่าหนุ่มหลงตัวเองครับ คือซาเกเมงเนี่ยหมายถึงคนที่หน้าตาบ้านๆหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ชาวบ้านเขาคิดว่าไม่ดีแต่ว่าตัวเองเนี่ยหลงคิดผิดไปว่าตัวเองหน้าตาดีครับ เพราะฉะนั้นซาเกเมงก็เลยแปลว่าหนุ่มที่หลงตัวเองครับ คำว่าซาเกเมงมาจากคำว่าซาเกรุ ซาเกรุที่แปลว่าหนีหรือว่าออกห่างกับคำว่าเมน เมนที่แปลว่าหน้า เลยกลายเป็นซาเกเมงหรือหนุ่มที่ควรออกห่างหนุ่มหลงตัวเองนั่นเองครับคำว่าซาเกเมงเนี่ยเป็นสแลงในอินเทอร์เน็ตซะส่วนใหญ่ครับเหมือนกับว่าถ้าเจอซาเกเมงหรือหนุ่มหลงตัวเองแล้วก็ให้ซาเกตะโฮกาอิ ซาเกตะโฮกาอิหนีดีกว่า ต่อไปก็จะเป็นคำที่ต่อเนื่องจากคำว่าอิเคเมนครับ ได้แก่ ฟุงิกิอิเกเมง ฟุงิกิอิเกเมงหรืออาจจะพูดอีกแบบหนึ่งว่าฟุงอิกิโอชาเระดันชิ ฟุงอิกิโอชาเระดันชิหรือว่าย่อว่า FOD ซึ่งเอาตัวอักษรของคำว่าฟุงอิกิคือตัว F โอชาเระคือตัว O แล้วก็ดันชิคือตัว D กลายเป็น FOD นั่นเองครับ คำว่าฟุงอิกิอิเกเมงแล้วก็ฟุงอิกิโอชาเระดันชิหรือย่อว่า FOD สองคำนี้หมายถึงคนที่ หน้าตาอาจจะไม่ถึงกับดีนักแต่ว่ามีลักษณะของความเป็นอิเกเมนหรือว่ามีความเป็นหนุ่มหล่อ หรือไม่ก็แต่งตัวเก่งก็เลยดูเป็นหนุ่มหล่อขึ้นมาครับคำว่าฟุงอิกิอิเกเมนนั้นย่อมาจากคำว่าฟุงอิกิกะอิเกเมง ที่หมายถึงบรรยากาศดูเหมือนเป็นคนหล่อนะอะไรอย่างนี้เหมือนกับว่าเวลามองเขาแล้วมีออร่าความหล่ออยู่รอบๆนั่นเองซึ่งมาจากคำว่าฟุงอิกิฟุงอิกิที่แปลว่าบรรยากาศรอบๆครับ ส่วนคำว่าฟุงอิกิโอชาเระดันชิก็คือแปลตามตัวเลยก็คือ ผู้ชายที่มีบรรยากาศของการแต่งตัวดี ประมาณนั้น <laughs> คือแต่งตัวแล้วทำให้บรรยากาศรอบตัวเขาดูดีขึ้น แล้วก็เลยย่อเหลือ FOD นั่นเองครับ คุณสมบัติในการเป็น FOD หรือฟุงอิกิโอชาเดะดันชิเนี่ยก็คือทรงผมเด่นเป็นเอกลักษณ์ มีรสนิยมดี อยู่เงียบๆเรียบร้อยใจเย็นเป็นต้น คำต่อไปอาจจะไม่ได้ใช้ในหมู่วัยรุ่นมัก แต่ว่าใช้กันเยอะในหมู่คนที่อายุมากขึ้นครับ ทำไมเดี๋ยวลองมาฟังกันก็รู้เลย เริ่มจากคำแรก อิกุเมง อิกุเมง หมายถึงคุณผู้ชายที่ช่วยเลี้ยงลูกและสนุกกับการเลี้ยงลูก คือคุณผู้ชายที่ไม่ปล่อยภาระการเลี้ยงลูกเป็นของผู้หญิงฝ่ายเดียวนั่นเอง คำว่าอิกุเมนเนี่ยมักจะใช้ชมคุณผู้ชายที่บางคนขอกลับบ้านเร็วหน่อยวันนี้ไปรับลูกครับ อะไรอย่างนี้ อาจจะฟังแล้วคล้ายๆอิเกเมนเลย แต่คำว่าอิกุเมนเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีนะครับ เพราะว่าจิตใจดีก็พอแล้ว คำว่าอิกุเมนเนี่ยมาจากสองคำรวมกันอีกแล้ว คือคำว่าอิคุจิ อิคุจิที่แปลว่าการเลี้ยงดูบุตร กับคำว่าเมนซึ เมนซึที่แปลว่าผู้ชาย เลยกลายเป็นอิคุเมน ผู้ชายที่เลี้ยงดูบุตรครับ คำต่อไปคำนี้ผู้หญิงหลายๆคนที่อยากจะแต่งงานก็อยากจะได้ผู้ชายแบบนี้แน่ๆเลยก็คืออิเกดัน อิเกดัน แปลว่าสามีที่ใช้ได้ คำนี้เนี่ยได้รับการนิยามจากนิตยสาร Very ซึ่งเป็นนิตยสารสำหรับผู้หญิงครับ อิเกดันมาจากคำว่าอิเกเตรุ อิเกเตรุที่แปลว่าใช้ได้ กับคำว่าดันนะ ดันนะที่แปลว่าสามี อิเกดันก็เลยกลายเป็นสามีที่ใช้การได้ครับ ถ้าใครอยากจะเข้าข่ายอิเกดันหรือว่าสามีที่ใช้การได้เนี่ย ก็ควรจะมีคุณสมบัติต่างๆ อย่างเช่น ยังคงสนใจเรื่องแฟชั่นอยู่แม้จะแต่งงานไปแล้ว ทำงานได้ดี แล้วก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวด้วย ที่สำคัญคือช่วยเหลืองานบ้านเป็นต้นครับ อย่างนี้เข้าข่ายสามีในฝันหลายๆคนแน่ๆเลย ถ้าใครอยากได้อิเกดันก็ลองดูกันดีๆนะครับ แล้วก็คำสุดท้ายในตอนนี้คือคำว่าเคียเมง เคียเมง ผู้ชายที่ชอบดูแลคนอื่น หมายถึงผู้ชายที่ทำหน้าที่ดูแลคนในครอบครัว ดูแลอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ทั้งพ่อแม่ภรรยาพี่น้อง หรืออาจจะหมายถึงผู้ชายที่ทำงานเป็นคนดูแลก็ได้ครับ มักจะสื่อถึงคนที่ชอบดูแลเอาใจใส่ take care คนอื่นเป็นอย่างดี ซึ่งพอมีลูกแล้วก็มักจะวิวัฒนาการเป็นอิกุเมง คนที่เป็นเคียเมงเนี่ยมักจะมีความคิดที่ว่า ถ้าได้ทำอะไรเพื่อคนอื่น ชีวิตก็จะได้รับการเติมเต็ม โห ฟังแล้วดูเป็นผู้ชายที่อยู่ด้วยแล้วอบอุ่นมากๆเลยเนาะ คำว่าแคเมงมาจากการรวมกันของคำว่าแค่ แค่ที่แปลว่าแค่หรือดูแลนั่นเอง กับคำว่าเมนซึ เมนซึผู้ชายเลยกลายเป็นคำว่าแค่เมง แค่เมงผู้ชายที่ชอบดูแลคนอื่นครับ วันนี้เราได้เรียนคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นที่พูดถึงคุณผู้ชายไปพอสมควรเลย หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้มีคำศัพท์ไปใช้เพิ่มขึ้น คุณผู้ชายก็อาจจะมี image ว่าตัวเองอยากเป็นคนแบบไหน ส่วนคุณผู้หญิงก็อาจจะมีเกณฑ์การเลือกคู่ครองในอนาคตด้วยก็ได้นะครับ วันนี้พูดถึงคำว่าอะไรบ้างเรามาทวนกันครับ อิเกเมง อิเกเมง หนุ่มหล่อ อิเคเตรุ อิเคเตรุ ไปได้ใช้ได้ บุซาเมง บุซาเมง หนุ่มหน้าตาบ้านๆ บุไซกุ บุไซกุ ใช้ไม่ได้ บ้านๆ คิโมเมง คิโมเมง หนุ่มหน้าตาไม่ดี หน้าตาแย่ ซาเกเมง ซาเกเมง หนุ่มหลงตัวเอง ซาเกรุ ซาเกรุ หนี ออกห่าง ฟุงอิกิอิเกเมง ฟุงอิกิอิเกเมง คนที่หน้าตาไม่ถึงกับดี แต่ว่าดูดี หรือพูดอีกแบบหนึ่งได้ว่า ฟุงอิกิโอชาเระดันชิ ฟุงอิกิโอชาเระดันชิ ย่อว่า FOD ฟุงอิกิ ฟุงอิกิ บรรยากาศรอบๆ อิคุเมง อิคุเมง คุณผู้ชายที่ช่วยเลี้ยงลูก อิคุจิ อิคุจิ การเลี้ยงดูบุตร อิเกดัง อิเกดัง สามีที่ใช้ได้ ดันนะ ดันนะ สามี แค่เมง แค่เมง ผู้ชายที่ชอบดูแลคนอื่น ถ้าคุณติดตามรายการให้ Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 1,611 คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการให้ Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Facebook Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการให้ Japanese ก็อย่าลืมติดตามฟังแล้วก็กดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน มาตะไอมาโช สวัสดีครับ